เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
在冷笑，啊，南树前木啊， <laughs> ดาลี่ใช้ดีรู้เปล่า <laughs> 浮雲遊山邊，發出幾高幾高。
เขาเตรียมตัวจัดร้านต้อนรับใครเหรอครับเนี่ย
นายกมั้ง
ดีไอ้กับผมจะได้มาชิมไปบนไปทีหนึ่งซะเลย
แต่กำลังนี้กับผมคิดว่าเขาเลิกไปแล้วล่ะครับ
เย้
ได้แล้ววัวต้มเก๊กฮวยให้เก๊กฮวยดื่มเก๊กฮวยดื่มเก๊กฮวยจะได้เก๊กฮวยชื่นใจ
เวียนหัว
ช่วยไง
เดี๋ยวพลอย โกตันเขาเตรียมตัวจัดร้านไว้ต้อนรับใครเหรอ
เก๊กฮวยหลานสาวโกตันไงเพื่อนรักของฉันเขาจะมาจัดงานมาที่นี่
พลอยใส ตัวร้อนปะเนี่ยพูดคนเดียวอยู่ได้
เก๊กฮวย นี่ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ
แก๊กฮวย ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ
ออกไปแล้ว นี่หลานว่าเว้ยผู้ชายห้ามแตะแตะได้ถ้าไม่กลัวโดนแตะ
ถูกต้องเลย
เฮ้ย เลิกไปด้วย
โอ้ยทำไมกูจะแตะไม่ได้ดิกูก็เรียกเก๊กฮวยมาได้ยังนุ่งตะเป้งเหมือนกันเว้ย
คิดถึงแปะตันกับแปะกวงจังเลยอะค่ะ แปะคิดถึงกิ่งกระหนกไหมคะ
กิ่งกระหนกใครอะ
อุ้ย <laughs> ก็เก๊กฮวยนี่แหละค่ะแต่ว่าเปลี่ยนชื่อให้มันดูไฮโซหน่อย แล้วพี่สำรวมกับน้องสำลีอยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่ที่ตำหนักอะเดี๋ยว
อ๋องั้นไปเลยสิเดี๋ยวพาไปนะไปเอง
ไอ้หยุดตัดต่อแหมไอ้มือปลาหมึกร้านว่าด้วย
หวงเหรอ
อ่ะ
พี่เพชร มานี่เดี๋ยวฉันพาไปเอง
ไอ้พ่อย
ละเล่น
ไปด้วย
อะไรวะ
ไปด้วยครับขอจับหน่อย
แล้วเก๊กหวยก็ร้านกูเดี๋ยวจะไปล้างร้านต้อนรับเก๊กหวยเอ้ย อากิ่งกระหนกดีกว่าเว้ยไป
ดูแลหลานว่าด้วยนะเว้ย
กูเหยียบตะภาพตายไปตัวหนึ่ง
โอ้ยไอ้หนวดนี่
ไอ้ยา
อุ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกจ้าขอบใจ
หมายถึงพื้นลานอัวเป็นอะไรหรือเปล่า เราก็ได้
ไม่เป็นไร
อัวเล่นละ
ล้อเล่น
แต่ขอดูขาหน่อยนะ สงสัยจะแพง
โอ้ยนี่เฉพาะขานะคากิแพงกว่านี้อีก
น้องคนสวย
แกคุยคิดถึงจังเลย กิ่งกนกค่ะ
คือเก๊กฮวยเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นกิ่งกนกอะ
อุ้ย เมื่อก่อนยังวิ่งนำสำลีปีนขึ้นต้นไม้ร้องไห้ขี้มูกโป่งอยู่เลยอะตอนนี้พี่เป็นสาวสวยเลยอะ
ถ้าพี่ได้ใส่ชุดแบบนี้พี่ก็ต้องสวยเหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็จะมีเจ้าชายเอาพวงมาลัยมาเสียบเอารองเท้าแก้วมาให้ แล้วก็มาชุมพิษให้พ้นจากคำสาป
สำรวม ตกลงจะเป็นอะไรวะรจนาซินเดอเรลล่าหรือสโนไวท์
อุทัยเทวี work สุด
คนพิษใส่ซะเลย แต่สุดท้ายฉันก็จะได้แต่งงานอย่างมีความสุขตลอดไป
โธ่พี่สำรวม ผู้หญิงจนๆไม่มีสกุลรุนชาติอ่ะ ไม่มีผู้ชายรวยๆที่ไหนมารักหรอกค่ะ อย่าฝันเลยพี่ ถ้าพลาดไปอ่ะพี่ก็ต้องเสียใจแน่
เฮ้ยนี่มาทำอะไรแถวนี้วะ
อ๋อ ว่ามาตามหาคนน่ะ โอ้ยน่าทางน่าสนุกนะนี่กูขอลองบ้างได้ไหมเฮีย
ลองอะไร
นี่เนี่ยขวด
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าลึกกะจังหวะไม่ดีเนี่ยนะไฟไม่ถูกต้องเนี่ยนะถั่วมันอาจจะไหม้ได้ฮะหรือต้องตั้งใจใส่ความรักลงไปค่อยๆคั่วถั่วมันจะเค็มมันพอดีพอดีนี่ว่าตั้งใจทำให้อาเก๊กถวยเอ้ย อากิ่งกนกเต็มที่เลยนะเนี่ย
กิ่งกนก อ้าวเป็นใครเหรอ
ก็เป็นคนที่ว่ารักที่สุดในโลก ดูสิอีเล่นกล้องนะรู้มุมกล้องตั้งแต่เด็กๆเลยนะ <laughs> นี่ไง
โอ้ยไก่
ผมว่าหลานเราเว้ย พูดอะไรระวังหน่อยแซ่ อะไรทำไม จริงเขาปาก ยิ้มตาหยีเลยนะ
คือว่า เรามีอะไรอยากให้ช่วยหน่อยอ่ะ
นี่มีแอบถ่ายนู้นนิดหน่อยด้วย
เอ้ยนี่ เธอยังเป็นขวัญใจของ28เหมือนเดิมเลยนะ ไม่ดีใจหรอ
คือเรา
แล้วดีใจที่ผมมาหรือเปล่าครับกิ่งกนก
คุณชาย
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 คนนี้คืออาแปะของกิ่งใช่ไหมครับ
แปะกวงค่ะ แปะกวงเจ้าของที่ดินย่านนี้ต่างหากที่เป็นลุงแท้ๆของกิ่งอะค่ะ
เฮ้ย กูเป็นเจ้าของที่ดินรัชดาด้วยเว้ย
สวัสดีครับคุณลุง
เรียกพี่ก็ได้
ไม่ต้องกลัว
นี่โกตันค่ะโกตันเป็นผู้ติดตามแปะกวงอะค่ะ
เฮ้ย
แปะกวงนี่โง่เฮงดีนะครับสมแล้วที่เป็นหลานเจ้าพระยา
หลานพระยา
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเท